เทคนิคการปิดการขายคนที่สนใจซื้อแฟรนไชส์เนี่ยมีแบบไหน ตอบว่ามันมีหลายแบบนะครับ ตั้งแต่โปรโมชั่น ความแข็งแรงของ branding ความโด่งดังชื่อเสียง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ยผมจะบอกว่าตัวที่มันสามารถทำให้นักลงทุนตัดสินใจซื้อได้เนี่ยมันก็คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องระบบที่มีมาตรฐานของแบรนด์ และก็ตัวกิจการหรือแฟรนไชส์นั้นน่ะทำกำไร คือถ้าแบรนด์ดีแบรนด์ดัง แต่ไม่ทำกำไร คุณไม่มีงบกำไรขาดทุนภายใน คุณไม่มีระบบบัญชีที่ดี คุณไม่มี SOP ไม่มีมาตรฐานการจัดการอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ต่อให้คุณมีแพ็กเกจโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะยังไม่มั่นใจในการที่เขาจะลงทุนกับเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ผมเนี่ยเวลาผมขายแฟรนไชส์ส่วนใหญ่แล้วผมจะขายเรื่องผลกำไรมากกว่า ผมจะพานักลงทุนเนี่ยไปดูว่าสิ่งที่นักลงทุนต้องการจริงๆเนี่ยคือผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจนะครับแล้วผลกำไรที่จะมาจากการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันต้องมาจากอะไรนะครับมันก็มาจากรายได้ลบต้นทุน ลบค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีระบบบัญชีที่ดี เรามีการปิดงบกำไรขาดทุนภายในนะครับเรามีเอกสารที่จะชี้แจง หรือนำเสนอนักลงทุนได้ว่าจากประสบการณ์จากสถิติที่เราขายมาเนี่ยเราสามารถทำกำไรมาตรฐานบัญชีแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยนักลงทุนก็จะมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ในรสชาติ แล้วเชื่อมั่นในระบบการจัดการ รวมถึงเขาจะได้กำไรจากการลงทุนแน่นอนเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละครับมันก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์เราได้ง่ายขึ้นครับ